สวัสดีและทักทายแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านที่ก็ได้ติดตามกันมาโดยตลอดด้วยครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกับโปรแกรมที่ก็ได้มีมาฝากกันในวันนี้ผมก็มีทั้งหมด สี่ คู่สี่ลีกด้วยกันนะครับส่วนโปรแกรมทั้งหมดจะเป็นเกมคู่ไหนเวลาไหนกันบ้างนั้นเราก็มาติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับและสำหรับโปรแกรมทั้งสี่คู่ที่ได้มีมาฝากกันนะครับโดยเกมคู่แรกจะเป็นศึกไทยลีกที่จะลงสนามกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงโดยทางฝั่งเจ้าบ้านครับทัพกวางโซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดก็จะพบกับพญาจงอางขอนแก่นยูไนเต็ดเกมในคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมสวีเดนออสเวนคาในเวลาเที่ยงคืนตรงโดยทางฝั่งเจ้าบ้านฮัมมาร์บี้ก็จะพบกับทางด้านบรอมมาปอชคาน่าเกมในคู่ที่สามนะครับก็จะลงสนามในเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นกันโดยทางฝั่งเจ้าบ้านวีบอกก็จะพบกับทางด้านอัลบอร์กและเกมในคู่ที่สี่ครับเราก็จะไปปิดท้ายกันที่เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลูตันทาวน์ก็จะพบกับทางด้านเบิร์นลี่ย์และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์กับอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อกับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัวที่ในช่องทางนี้เราก็จะมีแนวทางดีๆกับเกม วี ไอ พี คู่เด็ดๆมาฝากกันในทุกๆวันครับและหากท่านใดที่ชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจก็สามารถแอดไลน์กันได้เลยครับซึ่งในกลุ่มนี้ก็เข้าฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูกันก่อนที่เกมคู่แรกของเรากันเลยครับซึ่งในเวลานี้ครับเราก็มาดูกันที่เกมคู่แรกครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดก็จะพบกับทางด้านทีมจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดสำหรับเรทราคาเมกาไทยในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับสำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาจาก สามสิบ เกมพวกเขาก็เก็บไปได้ถึง สามสิบสี่ คะแนนแล้วก็จบในอันดับที่ สิบ ของตารางซึ่งถ้าจะดูจากผลงานในรังเหย้าตลอดทั้งฤดูกาลแล้วเชียงรายยูไนเต็ดก็ยังสามารถเก็บคะแนนกับเกมในรังไปได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมดเลยครับโดยสถิติผลงานที่มีตอนนี้มันก็ยังเป็นเกมในฤดูกาลที่ผ่านมาครับซึ่งในช่วง ห้า เกมหลังเชียงรายก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เสมอไป สอง เกมแพ้ไปอีก สอง เกมครับส่วนการเสริมทัพของพวกเขาในฤดูกาลนี้แม้ว่าดีลหลักๆอาจจะไม่ใช่ตัวผู้เล่นที่มีชื่อเสียงมากนะครับเพราะอย่างที่เราก็รู้กันว่าแผนการทำทีมของเชียงรายในช่วงนี้พวกเขาก็อาจจะไม่ใช่เจ้าบุญทุ่มเหมือนแต่ก่อนโดยตัวผู้เล่นที่เข้ามาส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นบราซิลแทบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทางด้านโรดิกินโยวิกเตอร์โอลิเวล่าคาร์ลอสฮิลลี่ส่วนตัวโควต้าเอเชียก็จะได้ทางด้านลีจุนมุนกับลีกินจูนสองผู้เล่นชาวเกาหลีใต้มาเสริมทีมส่วนในตัวผู้เล่นไทยก็จะได้ทางด้านสิทธิโชคกันหนูจากทางด้านราชบุรีมาเสริมในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับแต่ปัญหาหลักๆของทางฝั่งเจ้าบ้านในตอนนี้ในมุมมองของผมก็น่าจะเป็นการที่พวกเขาก็ต้องเสียตัวหลักออกไปไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิวกรเจียตระกูลออกไปให้กับทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดสนุกการถิ่นจอมต้องไปทางด้าน พี ที ประจวบหรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูอย่างทางด้านสรานนท์อนุอินก็ยังย้ายออกไปอยู่ที่ บี จี ปทุมเช่นกันดังนั้นกับการหาตัวผู้เล่นที่จะมาทดแทนผู้เล่นเก่าๆที่จะสามารถเข้ากับระบบได้นั้นมันก็อาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรในการปรับจูนครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้การเสริมตัวของพวกเขาก็จะเรียกได้ว่าเสริมเฉพาะตำแหน่งที่ขาดหายไปมากกว่าครับเพราะตัวหลักที่ขาดหายไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่มีชื่อชั้นทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซีเฟ่ดองจิวโจชัวกอมแมนลอสเซมี่คาราบูเอหรือแม้กระทั่งตัวไทยสองตัวอย่างทางด้านเออร์เนสโตภูมิภากับนฤพลอารมณ์สวะแต่กับผู้เล่นที่เสริมเข้ามาในตอนนี้ก็ต้องมาดูอีกทีนะครับว่าตัวผู้เล่นทั้งหมดจะตอบโจทย์ของทีมได้หรือเปล่าโดยที่ดีหลักๆนะครับก็จะมีทางด้านการเข้ามาของกองหลังอย่างดิโก้หลุยแดนดิสรายต่อมาก็จะเป็นทางด้านสตีฟฮัมรีและก็สองตัวผู้เล่นเกาหลีใต้อย่างทางด้านลิวซุงวูกับทางด้านอีซังจินส่วนผลงานเกมอุ่นเครื่องของทางฝั่งทีมเยือนก็มีสถิติออกมาอยู่เพียงแค่เกมเดียวครับซึ่งในเกมนั้นขอนแก่นก็เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะศรีสะเกษมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งคู่ดูดูแล้วก็เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่ก็มีผลงานที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเพราะจากสถิติในหกเกมที่เจอกันทางฝั่งเจ้าถิ่นเชียงรายยูไนเต็ดก็ยังสามารถคว้าชัยไปได้ถึงสี่เกมแล้วก็จบเจ๊ากันไปอีกสองเกมครับและกับผลงานในการเจอกันในครั้งล่าสุดในรางของเชียงรายก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับที่ก็เป็นฝ่ายเอาชนะทางฝั่งทีมเยือนไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อศูนย์ซึ่งถ้าเราจะดูจากเรทราคาเมกาที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านเชียงรายยูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าหก แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ครับและสำหรับกับกระแสในทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านมากกว่าครับและแม้ว่าถ้าเราจะดูจากเรทการจ่ายราคาค่าน้ำที่ให้มาในตอนนี้ก็เหมือนที่ทางที่ได้นั้นจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนขอนแก่นก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายกินราคาไปได้มากกว่านะครับแต่ในส่วนของมุมมองของผมเองผมก็ยังคงเห็นพ้องกับกระแสในต่างประเทศมากกว่าครับเพราะยังไงอย่างน้อยๆกับผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆทางฝั่งของเชียงรายก็ยังคงมีสถิติที่ขี่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างชัดเจนและแม้ว่ากับราคาที่เปิดมาให้ในเกมนี้ก็อาจจะให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวอยู่ก็ตามแต่ถึงยังไงครับกับเกมในนัดเปิดสนามผมก็ยังคงเชื่อว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเชียงรายยูไนเต็ดก็น่าจะเบียดเอาชนะทางฝั่งทีมเยือนขอนแก่นไปได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่เชียงรายยูไนเต็ดเก็บได้หมดครับ เกมคู่ที่สองโดยเกมนี้ครับเจ้าบ้านฮัมมาบี้ก็จะพบกับทางด้านบรอมาปอชคาน่าและกับแฮนดิแคปราคาที่ให้มานั้นก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับและก่อนที่เราจะไปดูผลงานของทั้งสองทีมครับเราก็มาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่กันก่อนซึ่งจากสถิติในการเจอกันสิบครั้งหลังสุดทางฝั่งเจ้าบ้านฮัมมาบี้ก็ยังสามารถเป็นฝ่ายคว้าชัยเหนือทางด้านบรอมาปอชคาน่าไปได้ถึงหกเกมแล้วกับผลงานที่เหลือพวกเขาก็ยังแพ้กับทางด้านทีมเยือนไปเพียงแค่สี่เกมเท่านั้นครับและกับผลงานในการเจอกันครั้งหลังสุดในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็เป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านฮัมมาบี้ก็บุกไปเอาชนะบรอมาปอชคาน่ามาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าจากสถิติที่ออกมาทั้งคู่ก็สูสีกันเลยทีเดียวครับก็เพราะผลงานในช่วงห้าเกมทางฝั่งของเจ้าบ้านฮัมมาบี้ก็มีช่วงที่สามารถคว้าชัยมาได้สามเกมติดซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเกมที่พวกเขาก็ต้องเจอกับทางด้านบรอมาปอชคาน่าในหนล่าสุดต่อมาก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านเอาชนะมอลบี้ ไอ เอฟ ไปได้อีกด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ก่อนที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดครับฮัมมาบี้ก็จะเอาชนะทางด้านเขามาไปได้อีกที่สกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งซึ่งในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่เสมอให้กับ จี เอ เอส ไปหนึ่งเกมในนัดเยือนแล้วก็เปิดบ้านแพ้กับโกเทนเบิร์กไปอีกด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ไปอีกหนึ่งเกมครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้ว ว่าผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาสูสีคู่คี่กันเลยทีเดียว เพราะจากผลงานในช่วง ห้า เกมครับบรอมมาปอชคาน่าก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้ สาม เกมเหมือนกับทางฝั่งเจ้าถิ่น แต่จะต่างกันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนบรอมมาปอชคาน่าก็ยังมีเกมที่พลาดท่าแพ้ให้กับคู่แข่งไปถึง สอง เกม และกับผลงานในช่วง สอง เกมหลังสุดบรอมมาปอชคาน่าก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมติด จากการบุกไปเอาชนะโกเทนเบิร์กมาได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูสาม แล้วพวกเขาครับก็ยังสามารถเปิดบ้านเอาชนะฮามสตัดมาได้อีกที่สกอร์ สี่ประตูหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจะดูจากผลงานของทั้งคู่ที่ออกมาแล้ว ในเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะจบเจ๊ากันไปเหมือนกันครับ แต่ถ้าเราลองเอาสถิติย้อนหลังที่ทั้งคู่เจอกันมาเปรียบเทียบดู โอกาสที่เกมนี้ฮัมมาร์บี้จะสามารถคว้าแต้มในบ้านของตัวเองได้นั้น ก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกันครับ และถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มาในตอนนี้ก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทน ถ้าเราทางฝั่งของด้านเจ้าถิ่นฮัมมาร์บี้เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างบรอมมาปอชคาน่าเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าห้า เช่นกันครับ และสำหรับกับกระแสในทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านมากกว่าครับ แม้ว่าในเกมคู่นี้กับกระแสในทิศทางต่างประเทศ ก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านอยู่ก็จริง แต่ถ้าเราจะมาดูจากราคาค่าน้ำที่ให้มาในตอนนี้ ทั้งสองทีมก็ยังมีเปอร์เซ็นต์พอๆกันที่ก็ต่างจะเป็นฝ่ายกินราคาไปได้ทั้งคู่ แต่ถ้าจะมาดูจากฟอร์มในเกมนัดเยือนของทางฝั่งบรอมมาปอชคาน่าแล้ว ในมุมมองของผมก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะบุกมามีคะแนนนอกรังในเกมนัดนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่บรอมมาปอชคาน่าต้านไหวครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ สาม ครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่าง วีบอกกับอัลบอร์ก ซึ่งจากราคาเมกาเทมาในตอนนี้ เรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ และถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาของทั้งคู่ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะถ้าดูจากผลงานของฝั่งวีบอกในตอนนี้จาก สาม เกมที่ลงสนามไป พวกเขาก็ยังไม่สามารถคว้าชัยมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยกับผลงานที่ทำได้ก็จะมีเกมที่เปิดบ้านเสมอให้กับบอนบี้ทีมรองจ่าฝูงจากฤดูกาลที่ผ่านมาไปด้วยสกอร์ สามประตูสาม ทั้งๆที่ในเกมนั้นครับพวกเขาก็เกือบจะเอาชนะทางฝั่งทีมเยือนไปได้สำเร็จ ส่วนอีก สอง เกมถัดมามันก็ยังคงเป็นเกมในนัดเยือนของทางฝั่งวีบอกทั้งสองเกมครับซึ่งผลที่ออกมาวีบอกก็บุกไปแพ้กับทางด้านแรนเดอร์มาด้วยสกอร์ สามประตูหนึ่ง ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดก็จะบุกไปแพ้กับด้านซินเคบอกมาอีกด้วยสกอร์ สามประตูสอง ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงาน สาม เกมของทางฝั่งวีบอกนะครับแม้ว่าถ้าจะดูจากสถิติแล้ว พวกเขาก็จะยังไม่สามารถเก็บชัยมาได้ก็จริง แต่ถ้าเราจะมาดูถึงผลงานของเกมรุกแล้ววีบอกก็มักจะทำประตูใส่คู่แข่งได้ตลอดเลยครับแต่ถ้าในตอนนี้พวกเขาตัดปัญหาในแผงแนวรับที่มักจะเสียประตูได้ตลอดออกไป ในเกมนี้โอกาสที่พวกเขาจะมีสิทธิ์ลุ้นชัยไปได้นั้น ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนอัลบอร์กนะครับจากผลงานการลงสนามในช่วง สาม เกม พวกเขาก็ยังสามารถคว้าชัยและเก็บ สาม แต้มแรกไปได้ จากการที่ก็เปิดบ้านเอาชนะซีเคบอกไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนในผลงานที่เหลืออีก สอง เกม ก็ยังเป็นเกมในนัดเยือนด้วยกันทั้งคู่เหมือนกัน ที่ทางฝั่งของอัลบอร์กก็บุกไปแพ้กับทางด้านนอร์เจแลนด์มาด้วยสกอร์ สาม ประตูศูนย์ก่อนที่พวกเขาครับก็จะบุกไปแพ้กับทางด้านมิทิแลนด์มาอีกด้วยสกอร์ สอง ประตูศูนย์ซึ่งถ้าดูจากผลงานที่ออกมาแล้ว แม้ทางฝั่งทีมเยือนอัลบอร์กจะเก็บ สาม คะแนนแรกไปได้ก่อน แต่ถ้าว่ากับผลงานในเกมนัดเยือนครับ ที่นอกจากอัลบอร์กจะแพ้ไปทั้ง สอง เกมแล้ว จุดสำคัญในตอนนี้ก็คืออัลบอร์กก็ยังไม่สามารถยิงประตูใส่คู่แข่งไปในเกมนัดเยือนได้เลยแม้แต่ประตูเดียวครับและที่สำคัญในช่วงห้าเกมหลังชัยชนะก็ยังตกเป็นของทางฝั่งวีบอกไปถึงสี่เกมครับซึ่งกับผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุดมันก็เป็นเกมอุ่นเครื่องในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับโดยที่ในเกมนั้นๆอัลบอร์กก็แพ้คารังให้กับวีบอกไปถึงสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งเลยครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปไมกันที่ให้มานะครับในตอนนี้ราคาก็ยังคงอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านวีบรอกเรทราคาค่าน้ำที่จะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างอัลบอร์กครับเรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ และสำหรับกับกระแสทางในฝ้าฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านมากกว่าครับสำหรับทางฝั่งเจ้าถิ่นเองนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอสามคะแนนแรกในรังของตัวเองอยู่นั่นก็เพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาในช่วงสามเกมวีบอกก็ยังคงเก็บมาได้เพียงแค่คะแนนเดียวจากเกมที่เสมอให้กับทางด้านบอมบี้ในรังมาและถ้าจะดูจากสถานการณ์บวกกับปัจจัยที่มีให้มาในเกมนี้โอกาสที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นจะมีสามแต้มแรกในรังของตัวเองได้นั้นก็มีโอกาสสูงทีเดียวครับแถมยังไม่พอครับกับอีกหนึ่งปัจจัยอย่างสุดท้ายที่ทั้งคู่เจอกันในรังของทางด้านวีบอกทีไรส่วนใหญ่สามคะแนนนั้นก็มักจะเป็นของทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่าครับและสำหรับในเกมนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านวีบอกนัดนี้ก็น่าจะตอกย้ำกับสามคะแนนในรังของตัวเองได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ ยู วี บอกหลอกยิงครับ มาถึงเกมในคู่สุดท้ายครับซึ่งในเกมนี้เจ้าบ้านลูตันทาวน์ก็จะรับการมาเยือนของด้านเบอร์ลี่และสำหรับราคาแฮนดิแคปไมก้าที่เปิดมาในตอนนี้ก็อยู่ที่ราคาเสมอกันในเลทแรกครับซึ่งในคู่นี้ครับก็จะเป็นการเจอกันของทีมที่ก็เพิ่งจะตกชั้นมาด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปในครั้งเก่าๆแล้วก็เหมือนจะเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับที่ก็ดูจะถูกโฉลกกับราคาเสมอกันแบบนี้มากกว่าเพราะจากสถิติที่ออกมาในเกมที่เจ้าบ้านลูตันทาวน์ถูกวางไว้ที่ราคาเสมอกันพวกเขาก็ทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับแต่กลับกันถ้าเป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่พวกเขาก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าจากสถิติที่ออกมาก็แทบจะคิดไม่ออกเลยว่าในเกมนี้ฝั่งไหนจะมีโอกาสที่คว้าชัยไปได้มากกว่าเพราะจากสถิติที่ออกมาทั้งสองทีมก็หนักไปทางแพ้กับทางด้านคู่แข่งมากกว่าครับโดยที่ผลงานของทางฝั่งเจ้าทีมที่ออกมานั้นลูตันทาวน์ก็ยังสามารถคว้าชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวจากเกมอุ่นเครื่องที่ลงสนามไปทั้งหมดหกเกมและผลงานที่สำคัญสำคัญในช่วงอุ่นเครื่องครับก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของลูตันทาวน์ก็แพ้กับทางด้านกัสเทปไปด้วยสกอร์สามประตูสองเกมต่อมาครับพวกเขาก็ยังเสมอให้กับทางด้านดันดียูไนเต็ดไปอีกด้วยสกอร์สองประตูสองและกับผลงานที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกมก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาก็แพ้กับทางด้านเซลตาบิโก้ไปที่สกอร์สามประตูหนึ่งครับซึ่งถ้าเราจะมาดูจากภาพรวมในเกมอุ่นเครื่องแล้วปัญหาหลักๆของทางฝั่งลูตันทาวน์ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาในแผงแนวรับเองครับเพราะถ้าเราลองสังเกตดูดีๆแม้ว่าจะมีบางเกมที่ทางฝั่งของลูตันทาวน์ก็ต้องเจอกับทีมที่มีชื่อชั้นที่อ่อนกว่าแต่ส่วนใหญ่ผลงานของพวกเขาก็แทบจะไม่สามารถรักษา clean sheet ของตัวเองเอาไว้ได้เลยครับส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่ครับผลงานจากเกมอุ่นเครื่องที่มีสถิติออกมาพวกเขาก็มีอยู่เพียงแค่สองเกมเท่านั้นและที่สำคัญครับเบอร์ลี่ก็ยังไม่สามารถคว้าชัยมาได้เลยทั้งสองเกมซึ่งในส่วนของผลงานที่ออกมา ก็มีเกมที่พลิกล็อกแพ้กับทางด้านเวลลิงตันไรแลนด์มาด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งก่อนที่ในเกมนัดถัดมา พวกเขาก็จะบุกไปเสมอให้กับกาดิสจากสเปนมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งครับและถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของคู่นี้จากสถิติผลงานในการเจอกันทั้งหมดแปดครั้งเชื่อหรือไม่ครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านลูตันทาวน์ก็ยังไม่เคยสามารถเอาชนะเบอร์ลี่มาได้เลยแม้แต่เกมเดียวโดยผลงานที่ทางฝั่งเจ้าบ้านทำได้พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่มีเกมที่เสมอให้กับทีมเยือนไปสี่เกมแล้วก็แพ้ไปอีกสี่เกมครับและกับผลงานในการเจอกันในครั้งหลังสุดของทั้งคู่ทั้งสองทีมก็จบเจ๊ากันไปที่สกอร์หนึ่งประตูหนึ่งในการเจอกันในรังของทางด้านเบอร์ลี่ครับและถ้าเราจะมาดูจากเรทราคาไมก้าที่ให้มานะครับจากเรทแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาเสมอกันแต่ในตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นมาซึ่งก็ไปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทนนะครับถ้าเราอยู่ทางฝั่งของด้านลูตันทาวน์เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา สองจุดหนึ่งสาม ครับแต่ถ้าเราทางฝั่งของด้านทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่เรทราคาค่าน้ำที่เราจะได้ก็จะได้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดแปด และสำหรับกับกระแสทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้กระแสที่ออกมาก็กลับกลายเป็นการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ครับซึ่งถ้าดูจากปัจจัยและทิศทางหลายๆอย่างในตอนนี้โอกาสที่หลังจบ เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมก็จะจบเจ๊ากันไปนั้นก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับและยิ่งถ้าได้ดูจากราคาค่าน้ำที่ให้มาพร้อมกับเรทราคาที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นมีการปรับตัวขึ้นมาแบบนี้อีกโอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนจะบุกมามีแต้มพร้อมทั้งที่เป็นฝ่ายกินราคาในเกมนี้ก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกันครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจะขอชี้ชัดไปที่อยู่เบอร์ลี่ขยี้ใจครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์คู่สุดท้ายของเราในวันนี้แต่ก่อนจะจากกันครับเราก็มาสรุปแนวทางการชี้ชัดทั้งหมดทั้งสี่คู่ที่ผมก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางกันก่อนโดยเกมคู่แรกครับเชียงราย ยูไนเต็ดจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของทางด้านขอนแก่น ยูไนเต็ดซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านเชียงราย ยูไนเต็ดโดยให้ต่อไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ เกมคู่ที่สองฮัมมาร์บี้ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านบรอมมาปอชคาน่าซึ่งกับแนวทางที่ผมก็ได้ให้ไปก็ให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนบรอมมาปอชคาน่ากับเรทราคาก็ให้ลองไปที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับเกมคู่ที่สามวีบรอกก็จะพบกับทางด้านอัลบอร์กซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นวีบรอกกับเรทราคาไมก้านั้นก็ให้อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ เกมคู่ที่สี่คู่สุดท้ายก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของลูตันทาวน์ก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเบอร์ลี่ซึ่งกับแนวทางที่ผมให้เลือกเชียร์ในเกมคู่นี้ก็ให้เลือกอยู่ทางฝั่งทีมเยือนเบอร์ลี่กับเรทราคาไมกันก็ให้เลือกลองไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า ครับ และก่อนจะจากกันนะครับก็อย่าลืมกับช่องทางติดต่อที่ก็ได้ฝากให้ไว้กับ ไลน์ แอด เอส เจ็ดสี่ ตัวหรือท่านใดครับถ้าหากชื่นชอบหรือถูกอกถูกใจกับแนวทางที่ได้ให้ไปในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดหัวใจให้กันด้วยนะครับและสำหรับในคลิปของวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้โชคดีมีชัยกันทั่วหน้าสวัสดีครับ